ขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงเกล้า และขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดีมีน้ำใจ ใฝ่ในศีลในธรรมทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับฟัง อยู่ในขณะนี้ ต่อจากนี้ไปอาตมาก็ จะได้ นำ เอาเรื่องราวของพระเจ้ามิลินท์และ พระนาคเสนที่ ท่านทั้งสองได้ทำการ ถามตอบปัญหากัน วันนี้ก็จะได้นำเอา มิลินทปัญหาเล่มที่หนึ่ง ปัญหาที่หกที่มีชื่อว่าปฏิสนธิปัญหา ปัญหาว่าด้วยปฏิสนธิ พระเจ้ามิลินได้ตรัสถาม พระนาคเสนว่า พระคุณเจ้านาคเสนบางคนตายแล้วไม่ปฏิสนธิ คือไม่เกิดอีกมีอยู่หรือ พระเถระ จึงได้ถวายวิสัชนาว่า บางคนปฏิสนธิ บางคนไม่ปฏิสนธิ พระเจ้ามิลินจึงได้ตรัสว่าใคร ปฏิสนธิและใครที่ไม่ปฏิสนธิ ขอถวายพระพรมหาบพิตรผู้มีกิเลสปฏิสนธิ ผู้ไม่มีกิเลสไม่ปฏิสนธิ พระคุณเจ้านาคเสนตัวท่านจักปฏิสนธิหรือไม่ ขอถวายพระพรมหาบพิตร ถ้าหากว่าอาตมาภาพเป็นผู้มีอุปาทาน อาตมาภาพก็จักปฏิสนธิ ถ้าหากว่าอาตมาภาพเป็นผู้ไม่มีอุปาทาน อาตมาภาพ ก็จักไม่ปฏิสนธิ พระเจ้ามิลิน จึงได้ทรงตรัสว่า พระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบสมควรแล้ว ปฏิสนธิปัญหาที่หกก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ คำว่าผู้มีอุปทาน ก็คือผู้มีปัจจัย อันได้แก่กิเลสนั่นเอง ส่วนคำว่าผู้ไม่มีอุปทานก็คือผู้ไม่มีปัจจัย คือไม่มีกิเลสนั่นเอง ปัญหาที่เจ็ด ชื่อว่าโยนิโสมนสิการปัญหา ปัญหาว่าด้วยโยนิโสมนสิการ พระเจ้ามิลินได้ตรัสถาม พระนาคเสนว่า พระคุณเจ้านาคเสน บุคคลใดไม่ปฏิสนธิ บุคคลนั้นย่อมไม่ปฏิสนธิเพราะมีโยนิโสมนสิการใช่หรือไม่ ขอถวายพระพรมหาบพิตรบุคคลย่อมไม่ปฏิสนธิเพราะมีโยนิโสมนสิการ เพราะมีปัญญาและเพราะมีกุศลธรรมทั้งหลายอย่างอื่น พระคุณเจ้านาคเสน โยนิโสมนสิการนั่นแหละ ก็เป็นบัญญัติมิใช่หรือ หามิได้มหาบพิตร โยนิโสมนสิการก็อย่างหนึ่งปัญญาก็อย่างหนึ่งขอถวายพระพร แม้พวกสัตว์เหล่านี้คือแพะแกะโคกระบือ อูฐลาก็มีโยนิโสมนสิการได้ แต่สัตว์เหล่านั้นหามีปัญญาไม่ พระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบสมควรแล้ว โยนิโสมนสิการปัญหาที่เจ็ดก็จบ แต่เพียงเท่านี้ ในคำว่าโยนิโสมนสิการ ปรากฏมาในหลายที่หลายแห่งเช่น ในเปตะโกปะ เทสปกรณ์ที่ว่าปะระโตจะ โคโส สัจจานุสันธิอัจฉัตตัญจะโยนิโสมนสิการโรปะระโตโคสะ ก็คือคำบอกกล่าวจากผู้อื่น อันมีการสืบต่อสัจจะและโยนิโสมนสิการภายในดังนี้เป็นต้น คำว่าโยนิโสแปลว่า โดยถูกอุบายคือโดยถูกทางโดยถูกช่อง คำว่ามนสิการแปลว่าทำ การทำไว้ในใจ การทำไว้ในใจโดยถูกอุบายชื่อว่าโยนิโสมนสิการคือหมายความว่า ได้แก่การทำไว้ในใจ คือ ใส่ใจ อารมณ์เฉพาะที่ควรใส่ใจเป็นอารมณ์ที่ใส่ใจแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดความรู้ขึ้นได้ในเวลานั้น ไม่ปล่อยใจแส่ไปในอารมณ์ต่างๆมากมายภายนอก ก็โยนิโสมนสิการนี้มิใช่วิปัสสนาปัญญา ทั้งไม่ใช่มรรคปัญญาเพราะฉะนั้นพระเถระ ครั้นปฏิเสธว่าหาไม่ได้มหาบพิตรดังนี้แล้ว จึงถวายวิสัชนาต่อไปว่า โยนิโสมนสิการ ก็อย่างหนึ่งปัญญาก็อย่างหนึ่ง ขอถวายพระพร แม้พวกสัตว์เหล่านี้ มีโคกระบืออูฐแพะแกะไก่เป็นต้น แต่ว่าสัตว์เหล่านั้นสัตว์เหล่าสัตว์เหล่านี้ก็ย่อมจะมีโยนิโสมนสิการแต่ว่าสัตว์เหล่านั้นหามีปัญญาไม่ดังนี้ เพื่อความแจ่มแจ้งแห่งความที่ว่าสัตว์ เดรัจฉานก็มีโยนิโสมนสิการแต่ไม่อาจมีปัญญา คือวิปัสสนาปัญญาและมัคคปัญญา ได้นี้ บัณฑิตพึงสาธกเรื่องนกเอ่อเรื่องของนกแขกเต้าที่ภิกษุณีเลี้ยงเอาไว้ สอนให้มนสิการกรรมฐานว่าอัฐิอัฐินะคือกระดูกกระดูก ทุกเมื่อเชื่อวัน อยู่ต่อมาวันหนึ่งถูกเหยี่ยวใช้ กรงเล็บโฉบเอาไป แม้มนสิการไปว่ากระดูกกระดูก เกิดความรู้ความเห็นว่ามีแต่กองกระดูก กองกระดูกถูกกองกระดูกโฉบเอาไปดังนี้ก็ไม่อาจสืบต่อความรู้ความเห็นนั้น จนเป็นปัจจัยแก่วิปัสสนาปัญญาและมัคคปัญญาได้ ตามที่ท่านกล่าวเอาไว้แล้วในอรรถกถา มหาสติปัฏฐานสูตรเถิด ก็เป็นอันว่าจบคำอธิบายของปัญหาที่เจ็ดไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อไปเป็นปัญหาที่แปดที่มีชื่อว่ามนสิการลักษณะปัญหา ปัญหาว่าด้วยมนสิการมีอะไรเป็นลักษณะ พระราชาทรงตรัสถามพระนาคเสนว่า พระคุณเจ้านาคเสนมนสิการมีอะไรเป็นลักษณะปัญญามีอะไรเป็นลักษณะ พระนาคเสนจึงถวายพระพรว่าขอถวายพระพรมหาบพิตร มนสิการมีการตรึกคือการจับไว้เป็นลักษณะ ส่วนปัญญามีการตัดเป็นลักษณะ พระเจ้ามิลินจึงตรัส ถามต่อไปว่า พระคุณเจ้านาคเสนมนสิการมีการตรึก คือการจับไว้เป็นลักษณะอย่างไร และปัญญามีการตัดเป็นลักษณะอย่างไรขอท่านจงกระทำการอุปมา ขอถวายพระพรมหาบพิตรพระองค์ทรงรู้จักคนเกี่ยวข้าวบ้างหรือไม่ พระเจ้ามิลิน ตรัสตอบว่าใช่พระคุณเจ้าโยมรู้จัก ขอถวายพระพรพวกคนเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวกันอย่างไร พระคุณเจ้านาคเสนพวกเขาใช้มือซ้ายจับมัดข้าวเอาไว้ ใช้มือขวาถือเคียวตัดข้าวด้วยเคียว ขอถวายพระพรมหาบพิตรคนเกี่ยวข้าวใช้มือซ้ายจับมัดข้าวไว้ใช้มือขวา ถือเคียวตัดข้าวฉันใด ขอถวายพระพรมหาบพิตรพระโยคาวจรก็ย่อมใช้มนสิการจับจิตไว้ แล้วใช้ปัญญาตัดกิเลสทั้งหลายฉันนั้น ขอถวายพระพรมนสิการมีการตรึก คือมีการจับไว้เป็นลักษณะ ส่วนปัญญานั้นมีการตัดเป็นลักษณะตามประการดังกล่าวมานี้ พระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบสมควรแล้วมนสิการ ลักษณะปัญหาที่แปดก็จบ เพียงเท่านี้ เมื่อพระเจ้ามิลินทรงยอมรับแล้วว่า โยนิโสมนสิการเป็นสภาวะธรรมคนละอย่าง กับปัญญา ก็ทรงประสงค์จะทราบต่อไปว่าธรรมทั้งสองนี้มีลักษณะเฉพาะตน ต่างกันอย่างไร จึงตรัสถามว่าพระคุณเจ้านาคเสน มนสิการมีอะไรเป็นลักษณะดังนี้เป็นต้น ในคำวิสัชนานั้น คำว่าอูหนลักขโนแปลว่ามีการตรึกคือมีการจับไว้เป็นลักษณะ อธิบายว่า ก็ลักษณะที่จับถือของมนสิการจะเหมือนอย่างลักษณะที่จับถืออารมณ์ของวิตก คือยกขึ้นสู่อารมณ์ก็หาไม่ ก็แต่ว่าพระโยคาวจรใช้มนสิการจับ ถือจิตไว้ให้คอยรู้อารมณ์ คืออารมณ์กรรมฐาน เมื่อจิตนั้นคอยตามรู้อารมณ์อยู่ก็ย่อมตัดกิเลสทั้งหลายด้วยวิปัสสนาปัญญาและมัคคปัญญาตามลำดับ ดังนี้แล ต่อไปเป็นปัญหาที่เก้า มีชื่อว่าศีลักษณะปัญหาปัญหาว่าด้วยลักษณะของศีล พระราชาตรัสถามว่าพระคุณเจ้านาคเสนก็แต่ว่าท่านกล่าวคำนี้ว่า และเพราะมีกุศลธรรมทั้งหลายอย่างอื่นดังนี้ใด กุศลธรรมเหล่านั้นอะไรบ้าง ขอถวายพระพรมหาบพิตรศีลศรัทธาวิริยะสติสมาธิ ธรรมเหล่านี้ชื่อว่ากุศลธรรมเหล่านั้น พระคุณเจ้า ศีลมีอะไรเป็นลักษณะ ขอถวายพระพรมหาบพิตรศีลมีความเป็นที่ตั้งเป็นลักษณะ คือศีลเป็นที่ตั้งแห่งกุศลธรรมทั้งหลายทั้งปวง ได้แก่อินทรีย์พละโพชฌงค์องค์มรรค สติปัฏฐานสัมมัปปธานอิทธิบาท ฌานวิโมกข์สมาธิสมาบัติ ขอถวายพระพรพระโยคาวจรผู้ตั้งอยู่ในศีลอาศัยศีลดำรงอยู่ในศีลแล้วย่อมเจริญอินทรีย์ทั้งห้าคือ สัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์และปัญญินทรีย์ได้ กุศลธรรมทั้งหลายทั้งปวงย่อมไม่เสื่อมไป ขอท่านจงกระทำการอุปมาเถิด ขอถวายพระพรมหาบพิตรเปรียบเหมือนพืชต้นไม้เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมถึงความงอกงามความไพบูลย์พืชต้นไม้เหล่านั้นล้วนอาศัยแผ่นดินตั้งบนแผ่นดินแล้วก็ย่อมถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ฉันใด ขอถวายพระพรพระโยคาวจรอาศัยศีลดำรงอยู่ในศีลแล้วก็ย่อมเจริญอินทรีย์ห้าคือสัทธินทรีย์เป็นต้นได้ฉันนั้นเหมือนกัน ขอท่านจงกระทำการอุปมาอีกหน่อยเถิด ขอถวายพระพรมหาบพิตรเปรียบเหมือนว่าคนทั้งหลายย่อมทำการงานที่ต้องทำด้วยกำลังเหล่าใดเหล่าหนึ่งคนทั้งหลายเหล่านั้นอาศัยแผ่นดิน ยืนหยัดบนแผ่นดินแล้วก็ย่อมทำการงานเหล่านั้นได้ฉันใด ขอถวายพระพรพระโยคาวจรอาศัยศีลดำรงอยู่แล้วในศีล ก็ย่อมเจริญอินทรีย์ห้าคือสัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ได้ฉันนั้นเหมือนกัน ขอท่านจงทำอุปมาให้ยิ่งอีกหน่อยเถิด ขอถวายพระพรมหาบพิตรเปรียบเหมือนว่าช่างสร้างเมืองต้องการจะสร้างเมืองทีแรกก็ให้เขาชำระที่ตั้งเมือง พรากตอและหนามออกไปปรับพื้นที่ให้เสมอภายหลังจากนั้น ก็จำแนกโดยการตัดแบ่งเป็นถนนเป็นทางสี่แพร่งเป็นต้น สร้างเมืองสร้างเมืองขึ้นมาฉันใด ขอถวายพระพรพระโยคาวจรอาศัยศีลดำรงแล้วอยู่ดำดำรงอยู่แล้วในศีลก็ย่อมเจริญอินทรีย์ทั้งห้าคือสัทธินทรีย์เป็นต้นได้ฉะนั้นเหมือนกัน ขอท่านจงทำอุปมาให้ยิ่งอีกหน่อยเถิด ขอถวายพระพรมหาบพิตรเปรียบเหมือนว่านักแสดงกายกรรมต้องการแสดงศิลปะก็ย่อมให้เขาถางพื้นดินขจัดก้อนกรวดกระเบื้องออกไปปรับพื้นให้เรียบแล้วจึงแสดงศิลปะบนพื้นที่นุ่มได้ฉันใด ขอถวายพระพรพระโยคาวจรอาศัยศีลดำรงอยู่แล้วในศีลก็ย่อมเจริญอินทรีย์ห้าคือ สัทธินทรีย์เป็นต้นได้ฉันนั้นเหมือนกัน ขอถวายพระพรพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงภาสิทธิความข้อนี้เอาไว้ว่า สีเลปฏิฐายะนโรสปัญโยจิตตังปัญ ยัญจะภาวะยังอาตาปีนิปโกภิกขุโสอิมังวัชชัตเยชะตัง แปลว่าภิกษุเป็นคนมีปัญญาตั้งมั่นอยู่ในศีลแล้ว เจริญจิตและปัญญาเป็นผู้มีความเพียรฉลาด ผู้นั้นจะพึงถางชัดคือตัณหานี้ได้ดังนี้ อันหนึ่งศีลนี้เป็นรากเหง้าแห่งความเจริญยิ่งแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย ดุจธรณีนี้เป็นที่รองรับสัตว์ทั้งหลายฉะนั้น ในศาสนาของพระชินวร พุทธพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็มีศีลนี้เป็นประธาน ได้แก่กองศีลอันมีในพระปาติโมกข์อันประเสริฐ พระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบสมควรแล้วศีลักขณปัญหาที่เก้าก็จบเพียงเท่านี้ ในคำว่าศีลักขณปัญหา ฉบับของไทยเป็นศีลปฏิฐาลักขณปัญหา ก็ศีลสังวรมีสี่อย่างก็คือหนึ่ง ปาติโมกขสังวรศีล ศีลอันเป็นความสำรวมปาติโมกข์ อันได้แก่ศีลในสิกขาบททั้งหลาย สอง อินทรียสังวรศีล ศีลอันเป็นความสำรวมอินทรีย์หกมีตาหูเป็นต้น สาม อาชีวปาริสุทธิศีล ศีลอันเป็นความบริสุทธิ์แห่งอาชีพ สี่ ปัจจยสันนิสิตศีล ศีลอาศัยปัจจัยคือการพิจารณาปัจจัยก่อนใช้สอย ชื่อว่าศีลประสงค์เอาในปัญหานี้ ต่อไปนี้เป็นอธิบายเกี่ยวกับคำว่าอินทรีย์เป็นต้น ธรรมห้าอย่างมีศรัทธาเป็นต้นชื่อว่าอินทรีย์โดยความหมายว่าเป็นใหญ่ กล่าวคือ ทำธรรมทั้งหลายให้เป็นไปคล้อยตามอำนาจของตนเมื่อตนแก่กล้าก็แก่กล้าตามเมื่อตนอ่อนก็อ่อนตาม ศรัทธาคือความเชื่อความเลื่อมใสเมื่อเกิดขึ้นย่อมมีความ เป็นใหญ่ในลักษณะ ที่น้อมใจเชื่อของตนเกี่ยวกับยังธรรมทั้งหลายที่เกิดร่วมกันกับตนมีผัสสะวิตกวิจารมนสิการเป็นต้น รวมทั้งอินทรีย์ที่เหลือให้น้อมไปด้วยดี โอนไปด้วยดีเงื้อมไปด้วยดี ในอารมณ์ที่ตนน้อมใจเชื่อ ดุจว่าจะร่วมน้อมใจเชื่อไปกับตน เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าเป็นอินทรีย์ท่านเรียกสัตทินทรีย์ ส่วนวิริยะคือความเพียรเมื่อเกิดขึ้น ย่อมมีความเป็นใหญ่ในลักษณะที่คอยประคอง คือค้ำจุนธรรมทั้งหลายที่เกิดร่วมกันกับตน ให้เป็นไปในอารมณ์นั้นๆบ่อยๆเนืองๆไม่ทอดทิ้ง ธรรมเหล่านั้นอันวิริยะคอยประคองไว้อยู่อย่างนี้ ก็ย่อมขนขวายในกิจของตนของตนในอารมณ์นั้นๆไม่ท้อแท้ไม่ทอดทิ้งตามอำนาจแห่งวิริยะ เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าเป็นอินทรีย์ท่านเรียกว่าวิริยินทรีย์ สติคือความระลึกได้ เมื่อเกิดขึ้นย่อมมีความเป็นใหญ่ในลักษณะที่เข้าไปตั้งอยู่ในอารมณ์ ธรรมทั้งหลายที่เกิดร่วมกับสติย่อมคล้อยไปตามอำนาจแห่งสติ คือย่อมถูกสติทำให้เข้าไปตั้งอยู่ที่อารมณ์ที่สติเข้าไปตั้งอยู่นั้นเพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าเป็นอินทรีย์ท่านเรียกว่าสตินทรีย์ สมาธิคือความตั้งมั่นเสมอในอารมณ์เดียวแห่งจิต เมื่อเกิดขึ้นย่อมมีความเป็นใหญ่ในลักษณะที่ไม่ฟุ้งซ่าน ธรรมทั้งหลายที่เกิดร่วมกับสมาธิ ย่อมคล้อยไปตามอำนาจแห่งสมาธิ คือย่อมตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวกับที่สมาธิตั้งมั่นอยู่นั้น ไม่ฟุ้งซ่านคือไม่ซัดสายไปในอารมณ์อื่นเพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าเป็นอินทรีย์ท่านเรียกว่า สมาธินทรีย์ เว้นปัญญาเสียการแทงตลอดสัจธรรมตามเป็นจริง ก็หามีได้ไม่ ก็ในคราวที่ปัญญาจะเกิดขึ้นมาแทงตลอดสัจธรรมตามความเป็นจริงนั้น ธรรมทั้งหลายที่เกิดร่วมกันย่อมเป็นไปด้วยดีในอารมณ์เฉพาะที่เป็นประโยชน์แก่ปัญญา จะได้เกิดขึ้นมาเห็นตามความเป็นจริงเท่านั้น กล่าวคือผัสสะก็คอยกระทบอารมณ์นั้น ไม่กระทบอารมณ์อื่นที่ไม่เป็นประโยชน์แก่ปัญญาวิตกก็คอยยกจิตขึ้นสู่อารมณ์นั้นอย่างนี้เป็นต้น ธรรมที่เกิดร่วมกับปัญญาเหล่านั้นเมื่อมีความเป็นไปอย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นไปตามอำนาจแห่งปัญญาเพราะเหตุนั้นปัญญาจึงชื่อว่าเป็นอินทรีย์ท่านเรียกว่าปัญญินทรีย์ ก็ทำห้าอย่างมีศรัทธาเป็นต้นเหล่านั้นแหละเมื่อมีกำลังขึ้นธรรมทั้งหลายที่เป็นปฏิปักษ์ก็ไม่อาจทำให้หวั่นไหวได้ คือไม่อาจทำให้พินาศได้ให้แปรปรวนได้ ท่านเรียกว่าพละเช่นศรัทธาพละวิริยะพละสติพละสมาธิพละและปัญญาพละ ด้วยประการฉะนี้แลก็เป็นอันว่าจบ ในปัญหาที่เก้า ไว้แต่เพียงเท่านี้ท้ายในที่สุดนี้ อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้มีสติมีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเมื่อบารมีของเราท่านทั้งหลายเต็มเปี่ยมแล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ ได้เข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร